ขออนุญาตลง YouTube หน่อยนะ ดูในช่องเลยตามรอย Channel ถ่ายได้ก่อนนี่ใครมั่งที่มาถวายน้ำหลวงตาเห็นหมดเลยอ่ะ ไปค้นในช่องเลยตามรอย Channel นี่มาตั้งใจมาหาหลวงตาโดยเฉพาะใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ตำบลทับรั้งไหม
ค่ะค่ะตำบลทับรั้งค่ะทองคำ
โอเคครับตั้งกล้องตรงนี้เลยครับหลวงตามานี่ชุดนี้เลย นี่ฮะ ช่องตามรอย Channel นะไปดูเอง
ค่ะ
ถามจริงทราบข่าวได้ไงเนี่ย ในเฟซ
ใช่ค่ะดู
เอาดูใน YouTube มั่งตามรอย Channel กับสารับพระเครื่องบายกิติสองช่องเลย โอเคขอบคุณมากมือไปโดนอะไรมาน่ะ
พังผืดมารัดเส้นประสาท
อ๋อน่ากลัวตรงนั้นน่ากลัวเนาะ
หมอจะผ่าแล้วยังไม่ให้ผ่าก็เลยหมอก็ให้
มันจะเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
ชามือค่ะ
ชามือเนาะ
ชามือจับอะไรไม่ค่อยอยู่
โอ้โอเคครับหายไวๆหายไวๆสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีรวยๆครับ โชคดีรวยๆทุกคนนะครับ อ๋อใจร้อนไม่ต้องใจร้อนใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคครับครับโอเคครับ